วันนี้ทางทีมงานขอนำเสนอเรื่องราว ย้อนรอยคดีดัง ปมสังหารผอ.คนดัง แสงชัยสุนทรวัฒน์ ใครกันแน่เป็นคนสั่งการ เหตุการณ์เมื่อวันที่ 11 เมษายน ปี 2539 หรือประมาณ 25 ปีที่แล้ว การลอบสังหารนายแสงชัยสุนทรวัฒน์ อดีตผู้อำนวยการองค์การสื่อสารมวลชนแห่งประเทศไทย หรืออสมท นับเป็นอีกหนึ่งคดีสะเทือนขวัญในเวลานั้น ที่ประชาชนและสื่อมวลชนให้ความสนใจเป็นอย่างมาก หลายคนอาจคุ้นชื่อนายแสงชัยสุนทรวัฒน์ ในฐานะบุคคลที่มีส่วนสำคัญปฏิวัติวงการสื่อให้ได้มาตรฐาน ครั้งหนึ่งนายแสงชัยเคยเข้าไปบริหารฝ่ายข่าวช่อง 7 พร้อมยกเครื่องสถานีแห่งใหม่ จนเกิดรายการข่าวยอดฮิตอย่างข่าวเด็ดเจ็ดสี เช่นเดียวกับช่วงที่เป็นผู้อำนวยการอสมท เขาได้พลิกฟื้นแดนสนธยาที่รายได้ต่ำเตี้ยมานานทศวรรษ ให้กลับมามีกำไรระดับพันล้านบาท รวมทั้งปรับภาพลักษณ์ช่องเก้าจากสถานีมิวสิกวิดีโอ ให้กลายเป็นสถานีข่าวและสารคดี แต่เพราะกระสุนเพียงนัดเดียว ได้พรากชีวิตและความฝันของเขาไปตลอดกาล ในวันเกิดเหตุ คืนวันครบรอบแต่งงานปีที่ 27 ของเขากับภรรยา บนถนนทางเข้าหมู่บ้านเมืองทองธานีชานเมืองกรุงเทพมหานคร นายแสงชัยไปรับประทานอาหารกับนางวัชรีสุนทรวัฒน์ซึ่งเป็นภรรยา อยู่ที่ร้านอาหารประจำย่านเมืองทองธานี หลังรับประทานอาหารเสร็จเรียบร้อย ได้ขับรถยนต์วอลโว่กลับบ้านตามปกติ เมื่อมาถึงทางเข้าหมู่บ้านเมืองทองธานี 3 ได้มีมือปืนขับรถจักรยานยนต์ตามมาประกบยิง ขณะที่มือสังหารลั่นไก นางวัชรีเป็นคนขับรถ ส่วนนายแสงชัยนั่งอยู่เบาะหลัง คนร้ายใช้ปืนขนาด 9 มม. ยิงกระสุนทะลุกระจกถูกนายแสงชัยเสียชีวิตคาที่ด้วยกระสุนเพียงนัดเดียว และมือปืนยังพยายามจะยิงนางวัชรีด้วย แต่กระสุนขัดลำกล้อง นางวัชรีจึงรอดตายอย่างหวุดหวิด จากการผ่าชันสูตรศพ ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ วิถีกระสุนเข้าทางสะบักซ้ายด้านหลังทะลุปอด โดยตัดเส้นเลือดใหญ่ของหัวใจ กระสุนฝังในที่รักแร้ด้านขวา ทำให้มีเลือดมากและเสียชีวิตอย่างรวดเร็ว จากเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น ด้วยสาเหตุที่นายแสงชัยเป็นคนดังในขณะนั้น นอกจากจะเป็นผอ.อสมทแล้ว ยังเป็นคอลัมนิสต์ชื่อดังในหนังสือพิมพ์ยักษ์ใหญ่ อีกทั้งยังจัดรายการฟุตฟิตฟอร์ไฟ ออกอากาศทางสถานีโทรทัศน์ด้วย จึงทำให้ได้รับความสนใจจากสังคมมากเป็นพิเศษ สื่อมวลชนทุกแขนงเสนอข่าวการสังหารนายแสงชัยอย่างครึกโครม ท่ามกลางความมืดมนในการหาตัวผู้กระทำผิด เหตุการณ์นี้จึงเป็นคดีใหญ่ ที่ทำให้มีการระดมตำรวจฝีมือระดับพระกาฬมากที่สุดในประวัติศาสตร์ เพื่อคลี่คลายความจริงให้ได้ว่า ใครคือผู้สังหารและใครคือผู้บงการอยู่เบื้องหลัง หลังเกิดเหตุกรมตำรวจระดมนักสืบฝีมือดีเข้ามาคลี่คลายคดีดังกล่าวหลายชุด ทั้งในส่วนของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง กองบัญชาการตำรวจภูธรภาคหนึ่ง และกองบัญชาการตำรวจนครบาล แม้ว่าชุดสืบสวนจะพยายามแกะรอยติดตามจับกุมคนร้ายอย่างต่อเนื่อง แต่ก็ไม่สามารถควานหาตัวได้พบ ทำได้เพียงตั้งปมประเด็นสังหารไว้ที่ การขัดผลประโยชน์กัน ในกลุ่มผู้บริหารอสมท โดยเฉพาะบอร์ดบริหาร ชุดสืบสวนแต่ละชุดต่างมีเป้าของตัวเอง ซึ่งทั้งหมดพุ่งเป้าไปที่ผู้บริหารในบอร์ดอสมทกลุ่มหนึ่ง แต่ก็ทำได้เพียงแค่สงสัย มีการเชิญผู้บริหารกลุ่มนั้นมาสอบปากคำหลายคน ซึ่งมีอดีตทหารรวมอยู่ด้วย แต่ก็ขาดหลักฐานเชื่อมโยง โดยเฉพาะเมื่อมือปืนลั่นไกเพียงนัดเดียวเข้าจุดสำคัญ ราวกับว่าคนร้ายมีความชำนาญในการใช้อาวุธปืนสูง เวลาล่วงเลยไปกว่าเดือนเศษ คดียังไม่คืบหน้า ทำให้ชุดสืบสวนรู้สึกเครียดอย่างหนัก เพราะแต่ละคนเป็นนักสืบระดับพระกาฬทั้งนั้น เมื่อเวลาผ่านไปการสืบสวนสอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานต่างๆเริ่มเป็นรูปเป็นร่างมากยิ่งขึ้น มูลเหตุจูงใจในการสังหารก็เริ่มแสดงให้เห็น โดยมีการตั้งประเด็นว่าน่าจะเกิดจากความขัดแย้ง ระหว่างนายแสงชัยกับบอร์ดบริหารอสมทรายหนึ่ง สาเหตุเพราะนายแสงชัย ไม่ยอมต่อสัมปทานให้แก่เจ้าแม่แห่งวงการวิทยุกระจายเสียงในพื้นที่ภาคเหนือคนหนึ่ง ชื่อนางอุบลบุญยชโลธร ซึ่งเจ้าแม่รายนี้ไม่พอใจอย่างรุนแรง โดยก่อนที่นายแสงชัยจะถูกยิงมีข่าวว่า นายแสงชัยพูดไม่เข้าหูนางอุบลว่า หากต่อสัญญาสัมปทานให้นางอุบล สู้เอาไปทำอย่างอื่นดีกว่า ว่ากันว่า มีผู้ร่วมลงทุนกับอสมท ได้นำสร้อยไปให้ผอ.แสงชัย เป็นสร้อยคอทองคำน้ำหนักหลายบาท เพื่อแลกเปลี่ยนกับประโยชน์บางอย่างในบริษัทอสมท นอกจากผอ.แสงชัยจะไม่รับสร้อยคอทองคำแล้ว ยังพูดอีกว่าที่บ้านผมมีแต่หมาเท่านั้นที่ยังไม่มีสร้อยใส่ นั่นคือข้อขัดแย้ง ระหว่างผอ.แสงชัยกับนางอุบลเจ้าแม่แห่งวงการวิทยุกระจายเสียง แต่นางอุบลได้ปฏิเสธข้อขัดแย้งนี้ ขณะที่ตำรวจก็มืดแปดด้านเพราะควานหาตัวคนร้ายไม่เจอ แต่ไม่รู้เพราะเป็นความบังเอิญหรือโชคเข้าข้างตำรวจกันแน่ เพราะการจับกุมมือปืนยิงนายแสงชัยค่อนข้างเหลือเชื่อเกินความคาดหมาย โดยขั้นตอนการสืบสวนไม่ได้เริ่มจากคดีคนร้ายยิงนายแสงชัยเองแต่ได้จากการขยายผลคดีอื่น หลังนายแสงชัยถูกยิงไม่นาน ก็เกิดคดียิงนายนรุตสัตยาใส เสียเจ้าของกิจการเครื่องสุขภัณฑ์ ที่หน้าหมู่บ้านสัมมากรท้องที่สน.บางชัน โดยคนร้ายใช้ปืนขนาด 9 มม.เช่นเดียวกับที่คนร้ายใช้ยิงนายแสงชัย โดยคนร้ายได้ทำถุงกระดาษตกไว้ในที่เกิดเหตุ ภายในมีกระดาษแผ่นหนึ่ง ระบุห้องเลขที่ 405 ซีรีสุขอพาร์ตเมนต์ย่านรามคำแหง เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงสงสัยว่าน่าจะเป็นของมือปืน จึงเดินทางไปที่ห้องดังกล่าว จนพบตัวนายกิติพล อินทราปานหรือโหน่งอยู่ภายในห้อง เจ้าหน้าที่ตำรวจจึงเชิญตัวมาสอบ แต่เจ้าตัวปฏิเสธไม่รู้เรื่อง ขณะที่ตำรวจก็ไม่มีหลักฐาน จึงต้องปล่อยนายกิติพลไป แต่เจ้าหน้าที่ตำรวจยังเชื่อมั่นว่า นายกิติพลต้องเป็นคนร้ายยิงนายนรุตเสียเจ้าของกิจการเครื่องสุขภัณฑ์อย่างแน่นอน จนสุดท้ายเจ้าหน้าที่ตำรวจได้จับกุมนายกิติพลมาเค้นสอบอย่างหนัก จนเขายอมรับว่า ร่วมกับพวกรับงานยิงนายนรุตจริง โดยคนร้ายกลุ่มนี้ใช้ปืนขนาด 9 มม.ซึ่งเป็นขนาดเดียวกันที่ใช้ยิงนายแสงชัย ตำรวจจึงสงสัยว่าอาจเชื่อมโยงกับกลุ่มที่ยิงนายแสงชัย จึงพยายามสอบเค้นผู้ต้องหา ในตอนแรกนายกิติพลปฏิเสธเสียงแข็ง แต่โชคยังดีเมื่อภรรยาเขามาเยี่ยม ตำรวจจึงได้สอบถามภรรยาผู้ต้องหา เธอจึงหลุดออกมาว่า คนกลุ่มนี้เคยรับงานยิงคนที่เป็นข่าวดังในพื้นที่ปากเกร็ดด้วย ตำรวจจึงเค้นสอบนายกิติพลอย่างหนัก สุดท้ายผู้ต้องหารับสารภาพว่าเป็นทีมสังหารผอ.แสงชัยจริง โดยมือปืนคือนายนฤทุกอุ่นตระกูลดีกรีนักกีฬายิงปืนระดับเขต มีคนร่วมงานคือนายสุนันท์วงศ์คำหาร นายกนกศักดิ์อินสมาน และนายชนะคงหนุนเป็นทีมงาน ซึ่งเป็นไปตามที่คาดของเจ้าหน้าที่ตำรวจ ว่ามือปืนที่ลงมือยิงผอ.แสงชัยจะต้องเป็นมือปืนโนเนม ทำให้เจ้าหน้าที่ตำรวจควานหาตัวทีมสังหารไม่พบ ซึ่งก็เป็นแบบนั้นจริงๆ ทีมสังหารกลุ่มนี้เพิ่งรับงานฆ่าคนไม่กี่คน จึงยังไม่มีประวัติอยู่ในแฟ้มมือปืนของตำรวจ แต่หลังจากมือปืนกลุ่มนี้สังหารนายแสงชัยได้ไม่นาน ก็มีคนมาจ้างให้ไปยิงคนอีกจำนวนมาก ชนิดที่ยิงกันแทบไม่ทัน ในเวลาต่อมา มือปืนกลุ่มนี้ถูกส่งตัวฟ้องศาลในข้อหาฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา และพกพาอาวุธไปในที่สาธารณะ ซึ่งศาลพิพากษาประหารชีวิต แต่จำเลยให้การรับสารภาพจึงลดโทษให้กึ่งหนึ่งหรือจำคุกตลอดชีวิต ขณะที่การขยายผลติดตามจับกุมกลุ่มผู้บงการ ได้มีการซัดทอดถึงตัวผู้บงการ คือนายทวีพุทธจันทร์บุตรเขยของนางอุบลซึ่งรับคำสั่งต่อมาจากนางอุบลนั่นเอง ก่อนที่นายแสงชัยจะมารับตำแหน่งผอ.อสมท นางอุบลเป็นผู้กว้างขวางในแวดวงสถานีวิทยุกระจายเสียงในพื้นที่ภาคเหนือ ขึ้นชื่อว่าเป็นเจ้าแม่แห่งวิทยุกระจายเสียงภูธร แต่ต่อมามีปัญหาว่าการจัดรายการที่ออกอากาศในสถานีวิทยุกระจายเสียงในการควบคุมของนางอุบล มักใช้เป็นช่องทางในการโจมตีรัฐบาล เมื่อนายแสงชัยเข้ามารับตำแหน่ง ก็ครบวาระที่จะต้องต่อสัญญาใหม่พอดี นายแสงชัยจึงอาศัยโอกาสนี้ไม่ต่อสัญญาสัมปทานให้ สร้างความโกรธแค้นให้แก่นางอุบลเป็นอย่างยิ่ง จึงมอบหมายให้นายทวีลูกเขยซึ่งเป็นอดีตสสเชียงรายจัดหาทีมสังหารให้ นายทวีเรียกใช้บริการของนายวิสิทธิ์พึ่งรัศมี อดีตข้าราชการกรมป่าไม้ ซึ่งเป็นผู้กว้างขวางในพื้นที่ภาคเหนือ เป็นผู้จัดหาทีมสังหารให้ โดยนายวิสิทธิ์ในยุคนั้นเป็นที่รู้จักกว้างขวาง ผูกพันกับธุรกิจในบาซาที่เชียงใหม่ อีกทั้งยังเป็นหัวหน้าซุ้มมือปืนด้วย นายวิสิทธิ์เลือกส่งงานให้นายนฤทุกเพราะเป็นมือปืนหน้าใหม่เพื่อป้องกันการสาวถึงตัวเอง คดีฆาตกรรมผอ.แสงชัยได้คลี่คลายลง เจ้าหน้าที่ตำรวจได้จับกุมทีมสังหารและผู้จ้างวานได้ แต่ไม่ได้รวมนางอุบลเจ้าแม่แห่งวงการวิทยุกระจายเสียง เนื่องจากอัยการไม่ส่งฟ้อง โดยให้เหตุผลว่าพยานหลักฐานไม่เพียงพอ แต่ทางครอบครัวของผอ.แสงชัยยังสู้ต่อ โดยนำพยานหลักฐานฟ้องศาลด้วยตัวเอง ซึ่งในเวลาต่อมาได้มีการรื้อฟื้นคดีนี้ขึ้นมาใหม่อีกครั้ง ในปี 2541 โดยผู้ต้องหาได้กลับคำให้การ โดยยืนยันว่า นางอุบลเป็นผู้จ้างวานฆ่าผอ.แสงชัย ขณะที่คดีอยู่ระหว่างการสืบพยานในชั้นศาล เหตุการณ์ไม่คาดคิดก็ได้เกิดขึ้น เมื่อนางอุบลถูกมือปืนยิงถล่มด้วยอาวุธสงครามจนเสียชีวิต นอกจากคดีฆาตกรรมนายแสงชัยแล้ว นางอุบลยังมีปัญหาความขัดแย้งเกี่ยวกับการเมืองท้องถิ่น ซึ่งอาจเป็นต้นเหตุทำให้นางอุบลจบชีวิตอย่างน่าอนาถ ไม่มีใครบอกได้ว่า ถ้าหากนางอุบลยังมีชีวิตอยู่และได้ต่อสู้ในชั้นศาล คดีจ้างวานฆ่าผอ.แสงชัยจะออกมาในรูปแบบไหน แต่เมื่อเธอเสียชีวิตไปแล้ว ทำให้คดีฆาตกรรมผอ.แสงชัย ยังคงเป็นปริศนาต่อไป ว่าใครเป็นผู้บงการอยู่เบื้องหลังกันแน่ พบเจอกับผมได้ใหม่ในเรื่องราวต่อไปสำหรับวันนี้ขอบพระคุณครับ
ชมคลิปของเราแล้วหากท่านชอบก็อย่าลืมกดให้คะแนนเราด้วยนะครับโดยการกดถูกใจที่ปุ่มตรงนี้เลยครับแล้วก็ฝากถึงปุ่ม Subscribe ไว้ด้วยเราจะมีเรื่องราวมานำเสนอให้กับท่านได้รับชมกันทุกๆวันไม่พลาดเลยแม้แต่วันเดียวท่านสามารถรับชมก่อนใครเพียงแค่กดลงไปตรงปุ่มกระดิ่งตรงนี้และสามารถรับชมทุกๆตอนได้ที่ playlist ของเรื่องนั้นๆเพียงแค่คลิกลิงก์ตรงคำอธิบายใต้คลิปวิดีโอนี้เลยครับ